สวัสดีครับผม Tommy TZN แล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่เกมพลานหม่องนะแจ๊นะครับผม ไปลุย เรามาท่องโลกไดโนเสาร์กันดีกว่าทุกคน กด A กระโดด กด A กด A เพื่อปีนเฮ้ย อ๋อ กด X เปลี่ยนแม็กเหรอโอเคปีน ปีน ไป เดินไป ใช้จอยเหมือนเดิมนะครับผม ยิงมันแน่มึงเนี่ย มาดูกันว่าจะโดนกัดหรือเปล่า โอเคปีน ยิงได้ปะ ปิ้วยิงไม่ได้ เห็นไหมก่อน โคตรเปลืองเลยเฮ้ยอะไรวะ
That's the facility they mentioned.
นั่นต้องเป็นที่ที่พวกเขาพูดถึงแน่ๆเลย
The entrance to the mine should be there.
และทางเข้ามันน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ โอเคไปต้องไปที่ สถาบันวิจัยสักอย่างนึง ตรงนี้เหรอไม่ได้ลงไม่ได้ <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวขาหัก ไปเดินไปตามทางไปเรื่อยๆค่อยๆเดิน ปิ้วยังยังยัง ไปค่อยๆเดินไป สักพักใครเหรอ
Kyle? Hold on!
อดทนไว้นะ
I'll be right there!
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันวิ่งเข้าไป ใครอะ เดี๋ยวกดเลยวิ่งกดเออ อาร์ บี วิ่งโอเคใครวะ ทำไมไปแขวนอย่างนั้นน่ะ โอ้ยชิบหาย โอ้
Oh,
ไม่ไม่นะหันก่อนหันก่อน
no.
ติดเหลืองปะวะ ขาขาขาด ไปลง ชิบหายแล้วเขาโดนขาโดนไดโนเสาร์กัด ทำไมมันไม่กินไปทั้งตัวมันแขวนไว้ทำไมวะ หูเลือดเป็นทางเลย โอ้ย
So,
นี่คือสิ่งที่พวก มัน
this is where the rest of you went.
เหลือเหลือไว้เหรอ
What's that?
มันคือตัวอะไรนะเวนแล้ว เฮ้ย อีกเวน ก็ก็กวางเหรอ
A deer.
อ๋อโอเค
Okay.
พี่ว่ากูโดนแล้ว กวางบ้า ใกล้กูอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว
Oh, shit.
โอ้เวเนย เอาไว้ โอ้ยโดนโดนแม่งเอ้ย
Yeah, that's right.
เออ
Get lost.
หนีไปเลย ไปไกลเลยอย่ามานะมึง หายโดนไปทีนึง ดีนะไม่มีเลือด ขึ้นนี่ปีน ปีนเออ ไปตามไป แม่งไปทางเดียวกับเราเลย หรือว่าเราไปทางเดียวกับมันวะ <laughs> ไปเดินไป ไปจำไปจำไป หายไม่ชอบพุ่มเลยเฮ้ยไร ยิงหัวแตกเลย ไปไกลเลย ไปวิ่งไป เฮ้ยเสียง จ๋ามึง ไปเข้าพุ่ม เสียวโดนมากเลยอย่างเงี้ย
Oh, this is not
โอ้ นี่นี่มันไม่ดีเลย
good.
ไปไปไป เสียงแม่งโผล่มางับแขนน่ะ เฮ้ยเสียง อย่ามึงไปวิ่งไปวิ่งไปลง คาซีนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยยิบหายโดนแล้ว อย่าอย่ามึงอย่าอย่ากัดอย่ากัดเฮ้ยตัวอะไรมาตัวอะไรมา ชิบหาย ทีเล็ก เวแล้ว วิ่ง วิ่งวิ่ง ยาวเลยยาวเลยไม่มองอย่าไปมองอย่าไปมองมัน ปีนปีน ไป ทางไหนวะทางนี้เหรอไปเข้าซอก เฮ้ยไหลไหล โอ้ยเกือบ เกือบไป ไปไป
Getting closer now.
ใกล้ถึงแล้วไปเข้านี่เข้านี่
Hmm. A cave.
ถ้ำนั่น
Could be a shortcut.
น่าจะใช้เป็นทางลัดได้นะ แฟร์เหรอ
Oh God,
โอ้พระเจ้า
you again?
แกอีกแล้วเหรอ ชิบหายแล้วโอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเล็งอีบูม
The cave.
ไปที่ถ้ำเร็วเลยเร็วเลย
Now!
ไปเข้าถ้ำเข้าถ้ำ เอ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้
All the things.
ทำไมทุกอย่าง
It had to be me.
ต้องมาลงที่กู ด้วยวะเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้
Oh, that really hurt.
มันเจ็บมากเลย
Better patch up.
ใช้ผ้าพันแผลเลยดีกว่า กดอะไรวะโอเค พันแผลก่อน โอ้ย ไป ต่อ ในถ้ำไม่มีอะไรนะ ฟังเสียง เสียงเท้าชัดมากอะเท้าตัวเองอะ ไปเดินไป ใกล้ถึงแล้วทุกคน โหลดฉากโหลดฉากนิดนึง เฮ้ยถึงแล้วเว้ยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เย่เย่ สาวระทึกอีกแล้วเหรอ ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคไปวิ่งวิ่งวิ่ง เอาเข้าไม่ได้อะเข้าไหนวะ อ๋อนี่ประตูอยู่นี่ รถขับได้ปะไม่ได้อ่า
Of course,
แน่ละ ประตูมันต้องปิดอยู่แล้วล่ะ
the gate is closed.
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ เข้าได้ปะ อะไรเนี่ย
Looks like a power issue in maintenance.
ดูเหมือนไฟฟ้า จะมีปัญหานะ พลังงานมันมีปัญหาแน่เลยเพราะไดโนเสาร์ก็เลยหลุดออกไปใช่ไหม เหมือนหนังเลยอะ <laughs> พลังงานแบบว่าเหมือนไฟมันดับแล้วก็ กรงก็ปิด ก็ไอ้กรงก็เปิด
Quite the place.
เป็นที่ที่ดีเลยนะ แต่แค่สงสัยว่าทั้งหมด นี้
It was all for.
เพื่ออะไรล่ะ กระสุน เปิด
Locked.
ประตูล็อก
Needs a key card.
ต้องการคีย์การ์ดโอเคหากุญแจ ล็อกครับผม ไหนวะ เฮ้ยมันซาวมันตื่นเต้นวะ ไหนอะคีย์การ์ด จะไปหาที่ไหนครับขึ้นข้างบนโอเคขึ้นชั้นบน มีไดโนเสาร์อยู่นี่ปะวะ นี่ไง ไปมุด อย่ามึงอย่ามึง เราไปหาคีย์การ์ดที่ไหนอะ เดี๋ยวไปตามห้องกันแล้วกัน เงียบไปเปล่า ฮัลโหล แต่ก็ดีแล้วเงียบไปดีแล้ว <laughs> อย่ามีเสียงเลยเฮ้ย เฮ้ยคนตายเหรอ เฮ้ย อะไรวะ ที่ตกใจ โอ้โหที่ตัวขาดเดี๋ยวนี้อย่ามองอย่ามองอย่ามอง เสียงเสียง โรงอาหารเหรอ เฮ้ยอะไร ไม่ใช่เกมผีอย่าอย่า โดนแน่เลยกูโดนแน่เลย ไปเดินไป คีย์การ์ดอยู่ไหน เฮ้ย cutscene อะไรวะ เข้ามาแล้ว โอ้โหเลือดนองเลย คนตายอีกแล้ว โอเคได้คีย์การ์ด เจอ แล้ว
Yes, this will work.
นี่น่าจะใช้ได้นะเฮ้ย ไม่นะไม่ไม่ไม่หายแล้ว กูโดนแล้วกูโดนแล้วจานนั้นอย่าอย่าเอื้ออย่าอย่าอย่า ชิบหายแล้ว ครัวปิดแล้วน้องชิบหายมาแล้วมันมาแล้ว มอบมอบมอบ เจ๊เหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอืออือไอ้โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว อืม อืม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 ตายตายตาย อืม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 ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยอืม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 ยิงแม่งลงเลย reload reload ยิงเพลินเลย โอ้ยเจ็บเจ็บ <laughs> stealth ไม่ work ยิง เดี๋ยวกดอะไรนะ อาร์ บี เปลี่ยนหมดแล้ว medkit หมด เวน ตัวอีกทีเดียวตายแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย เวนตกใจ อย่ามึงมีตัวเดียวมั้ง เสียงใครกินอะไรจับแจ๊บอะ อี แม่งกูเซ็นเซอร์กระจายเลยเนี่ย โอเคเปิด ไปลง อย่าเข้ามามึงไปเปิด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 เร็วเร็วเร็ว เปิด อย่า โอ้ยคนตายแล้ว นั่น นั่น
Well, look at that.
ดูดูนั่นสิ
Huh. Now this
เอาละได้เวลาบรรจุกระสุนแล้ว เปลี่ยนปืนกดอะไรอะเออ อ๋อ โอเคกดลูกศร เฮ้ยลูกซองว่ะ มีกระสุนป่ะ ไปค่อยๆเดินไป ตรงนี้ก็คืออะไรอะมี medkit ให้เก็บไหมครับ ขอเพิ่มเลือดหน่อย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยพยาบาลเยี่ยม เติมเลือดก่อนเลยเติมเลือดก่อนเลย เอาไม่ใช่กระสุนลูกซองนี่หว่า โอเคเปิดเครื่อง เปิดประตู พยาบาลไม่มีเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยยิบหายแล้ว ยิงไอ้โดนยิงไอ้โดนยิงไอ้โดนตาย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 เออ ยังยังยังเฮ้ยอย่าวะ ยิงแม่งเลยมาดิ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  หน้าแดงหน้าแดง ยังตื่นเต้นแล้วยิงไม่โดน เดี๋ยวกระสุนมัน เอาไม่ได้ อีกทีเดียวเท่านั้นครับทุกคน โดนแดกแน่ เฮ้ยพยาบาล ไม่มีว่ะ กล่องเปล่า จะตายแล้วครับผม เข้าไหนอ่ะเนี่ยประตูนี่เหรอ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไป ต้องปีนแน่เลย โอเคปีน โอ้ย โอ้โห ไปลง โดนอีกแน่เลยกู เก่งรอเลย อะไรอะ X shotgun โอเคกระสุน shotgun ไปมุด เฮ้ยว่าแล้วแม่งมาแม่งมา กี่ตัววะ เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ตัวกี่ตัวตันตันที่ผายตกไปอย่างนี้ ไปไหนวะ ไม่ไดโนเสาร์ว่าไปทางไหน <laughs> เฮ้ยเก็บได้ปะ ไม่ได้ เล็งรอเลยมึงยิงให้โดนนัดแรกอะ ยิงไม่โดนมึงตายเลยนะ เฮ้ยลิฟต์ลิฟต์ ลิฟต์ปะวะไม่ใช่ ประตูทางเข้าเฮ้ยโหลดฉากโหลดฉากนิดนึง เล็งรอเลย ฟังเสียง ไปไหนวะ ขึ้นนี่เหรอ ไม่ได้เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ อย่าบอกนะต้องลงอ่ะ เดี๋ยวหาของก่อน เฮ้ยพยาบาลปะ แฮนด์กัน ปืนพก เอ๊ะลูกซองเฮ้ยแจกกระสุนเยอะจังเลยอ่ะแปลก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  <laughs> ลงเหรอ โอเคลง ลานกว้างด้วย คนตายแล้วชิบหาย เฮ้ย โอ้
Oh, having a takeaway?
จะเอากลับไปทานที่บ้านเหรอฮะแมงลากศพ ไหนวะ อย่ามึง ที่น่ากลัวว่ะ ไป เดี๋ยวไปที่สว่างสว่าง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิเข้ามาดิเล็งๆเฮ้ยสองตัวชิบหายมึงมาดิมาดิมาดิยิงให้โดนยิงให้โดนยิงให้โดนมามากูกู้กูกู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้ยมึง moonwalk ให้ moonwalk เฮ้ย moon moonwalk เหรอมึง moonwalk เหรอมึงไม่เข้าใจสัตว์เฮ้ยไม่โดนที่ไพ่ที่ไพ่เดี๋ยวเดี๋ยว ให้โดนให้โดนให้โดนเอาให้โดนเอาให้โดนกูกู้กูกู้ เฮ้ยยังไม่สายยังไม่หมดสายยังไม่หมด ไหนอีกไหนอีก หมดยัง เฮ้ยเสียงเสียงมาเสียง ไหนวะ เฮ้ยอย่าอย่ากูหลอนหมดแล้วเนี่ย ผมกูโดนอีกทีเดียวตาย ไปไหนอะ ขึ้นนี่เหรอขึ้นไม่ได้ เฮ้ย cutscene ชิบหาย
Hey,
เฮ้ย
where are you all going?
พวกแกจะไปไหนกันน่ะ
Huh?
ฮะเออมันหนีแล้ววะ อย่าบอกนะมาแล้วชิบหายอันนี้ชื่ออะไรนะไซเทราซอฟ ชื่ออะไรวะ เวนบอสเหรอ <laughs> โอเคจบ โอเค แล้วเจอกันใหม่เกมเต็มออกนะครับผมสวัสดีครับ